สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะ คือพี่ปลาไม่ไม่ไม่ได้ แบบว่านั่งทำงานนะ นั่งทำงานแต่ไม่ค่อยได้รีวิวก็นั่งพิจารณาตัวเองว่าแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหนอะไรเงี้ยอ่าก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่าน เอ่อมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเอ่อเราต้องปรับตัวให้ทันโลกนะ อย่าให้โลกมาหมุนเอ่อแบบว่าเอ่อ ไม่ไม่ปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ย ไม่พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย ก็คือให้ปรับปรุงตัวเองให้ดูให้ดูโลกแล้วก็ให้ให้ดูตัวเองแล้วก็พิจารณานะ ปรับปรุงแก้ไขเอ่อเหมือนพี่ปาเหมือนกันก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็แก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนดีอยู่แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะ คนเรามันมันช้าเร็วมันก็ตายอะ่ะ แต่ ก่อนตายเนี่ยเราเรา ทำอะไรให้มีความสุขอะนั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่งร้อยงานใส่งานสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะเดี๋ยวเขาจะได้ตามไป เราจะได้ตามกันไปอีกนะอืม เดี๋ยวพวกอื่นๆเราก็จะช่วยกันดึงอะนะดึงเพื่อคือเอ่ออย่างพี่ปาเองเนี่ย มีมีความคิดก็คือว่าอ่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะมีปรารความปรารถนาที่จะ เข้าถึงพระนิพพานนะเอ่อตอนนี้พี่ปลายังมีหน้าที่ ทางโลกนะคะก็คือหน้าที่ลูก นะคะแม่แม่พี่ปายังอยู่นะพี่ปายังอยู่ที่ต้องตอบแทนบุญคุณพระคุณของเขาแล้วก็มีหน้าที่ภรรยาก็คือยังมีคู่ซึ่ง คู่กับพี่ปาเราเริ่มแรกเราแบบเริ่มจากแบบว่า กัดก้อนเกลือกินอ่ะนะมันมันต่างคนแบบมันมีชีวิตที่ลำบาก แล้วก็ไต่เต้า เอ่อไต่ไต่กว่าจะมีวันนี้คือไม่ได้รวยนะคะแบบพอมีกินมีใช้อะไรเงี้ยอืมมีกินมีใช้มีรองเท้าคือไปไหนมาไหนเราก็อยากซื้ออะไรกินอยากกินอะไรเราก็มีกินกันนะคะอืมถามว่าเป็นหนี้เป็นสินก็มันก็เป็นหนี้เป็นสินกันทุกคนนะชีวิตหนี้นะคะมันมันชีวิตนี้ชีวิตหนี้ทุกคนช้าเร็วมันก็ต้องไปแล้วก็ เราเราก็ยังมีหน้าที่ของแม่นะคะซึ่งมีลูกห้าคนก็ก็ดูแลกันต่อไปนะแต่ละคนเราการดูแลจะไม่เหมือนกันนะคะลูกบางทีเกิดมาบางคนมีอภิชาตบุตรนะคะอย่างไปไปป่ามีทั้ง คือเราก็ไม่รู้นะว่าลูกเป็นอภิชาตบุตรหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะก็ต้องอดทนกันไปแล้วก็ยอมรับนะยอมยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ให้ก้าวผ่านให้ได้อดทนนะ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงอันนี้พี่ปาร้อยงาน อ่ายี่สิบสี่นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถสวมหัวได้นะคะอ่ะลูกค้าชอบเส้นไหน ลูกค้าก็จัดเต็มจัดนะคะอ่ะ อันนี้เป็นงานชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์เป็นโกเมนนะลูกค้า ปกติรุ่นนี้ก็ขายอยู่ประมาณอ่าถ้าร้อยอย่างนี้มันก็มันก็นั้นพอเฉพาะค่าตะขอก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เฉพาะถ้าค่าตะขอนะ รุ่นนี้เป็นโกเมนนะคะ สวมหัวได้พี่ปาก็ใส่รุ่นนี้นะลูกค้าอ่าพี่ปาก็ใส่งาน ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ใส่กลางคืนเอ่อใส่นอนด้วยนะคะมันเนี่ยเดี๋ยวพี่ปาถอดได้ดู อันนี้เส้นของพี่ปาที่แบบ ใส่ติดตัวนะเพราะเพราะพี่ปาอ่าที่ใส่ติดตัวนี่ของพี่ปาอันนี้พี่ปาใส่ติดตัวนะ ของพี่ปาประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะอ่ะอันนี้ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่จะสวยพอดี ยี่สิบสี่จะใส่สวยพอดีนะคะอ่ะ อ่านี่นะคะอันนี้ อันนี้พันสองห้าสิบนะคะเส้นที่หนึ่งอันนี้พันสองห้าสิบนะคะอันนี้พี่ปาอ่าใช้เชือกเกาหลีนะคะอ่ะใช้ใช้เชือกเกาหลีที่เป็นสเตนเลสหุ้มนะคะ เอ่อลูกค้าอเมริกาวันก่อนแบบเอ่อคือเขากลัวไม่ได้รับงานนะเพราะมีตัวตัวสอนผิดนิดนึง ก็คือพี่ปาก็ตามงานให้วินวิ่งตามวิ่งงานตามงานคือเราต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดอ่ะอ่ะตามงานให้ลูกค้านู่นนี่นั่นอ่าวันนี้ลูกค้าได้รับเรียบร้อยแล้วที่อเมริกานะคะมีพี่ปามีขายทั่วโลกนะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะอ่ะ อันนี้เซตที่สองเซตที่สองก็ยี่สิบสี่นิ้วนะ เมื่อกี้อันนี้โกเมนนะลูกค้านี่โกเมนนะอ่านี่โกเมนนะคะบางคนใส่ทองแล้วกลัวว่า อยากมีพระอาจจะเป็นรูปแม่รูปพ่อแขวนใส่สลับเส้นมีสิบเส้นยี่สิบเส้นก็ได้นะคะแล้วแต่เพราะพี่ปาไม่ทำแบบอย่างนี้นะคะพี่ปาทำแค่ เหรียญเดียวนะคะ อันนี้เป็นทัวมารีนกับทับทิมนะคะเส้นนี้เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ ปกติรุ่นนี้จะอยู่ที่พันสี่ห้าสิบ ก็จะลดอยู่ที่พันสองห้าสิบนะลูกค้ายี่สิบสี่นิ้วนะพันสองห้าสิบนะคะลูกค้า ยี่สิบสี่นิ้วอ่า พันสองห้าสิบนะคะอืม อ่าอันนี้โกเมนกับโทมารีนนะคะอันนี้ก็สวยค่ะลูกค้า อันนี้ก็สวยนะอ่ะลูกค้าดูนะ อันนี้พี่ปาให้พันสองห้าสิบพี่ปาใช้ตะขออย่างดีนะชุบยี่สิบสี่เคเฉพาะค่าตะขอก็สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานทองเหลืองเออไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่งานสเตนเลสนะเป็นงานชุบยี่สิบสี่เคนะคะอันนี้ใส่ได้มากกว่าสองปีนะลูกค้าอืม อ่าเฉพาะตะขอเนี่ย แม่พี่ปาก็ใส่พี่ปาก็ร้อยแบบนี้ให้แม่กับน้าเออเขาก็ใส่อืมนี่นะคะอันนี้พันสองห้าสิบอ่ะต่อไปเส้นนี้ เส้นนี้ก็พันสองห้าสิบนะลูกค้าอ่ะ เส้นพันสี่ก็มีนะคะอืมอันนั้นพันสองห้าสิบ อืม อ่ะ ต่อไปเส้นนี้เส้นนี้พันสี่ห้าสิบนะคะลูกค้าจะใหญ่มานิดนึงแล้วก็สวยงามทัวมารีนอย่างเดียวอ่ะ อันนี้โกเมนกับทัวมารีนนะคะ อ่ะลูกค้าดูลูกค้าชอบเส้นไหนลูกค้าก็แคปให้พี่ปานะ อ่าสวมหัวนะคะ ลูกค้า สวมหัวได้ อันนี้ทำแบบสวมหัวได้ อันนี้ชุบ ชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์นะคะไม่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 ค่อยมีใครทำชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะอืมราคาค่อนข้างสูงตัวอันนี้เป็นเฮมาไทยนะลูกค้าอันนี้พี่ปาขั้นเฮมาไทยนะคะอ่าขั้นเฮมาไทย อ่าขั้นเฮมาไทยนะคะอืม ถ้าเราเอาครีมไปประกบนี้เขาก็จะแตกอันนี้เป็นเฮมาไทยนะคะไม่ใช่เป็นเหล็กนะคะลูกค้าถ้าเหล็กเราหนีบเขาจะไม่นั่นนะคะแต่นี้ถ้าเราเอาครีมไปหนีบเขาจะแตกนะคะอันนี้เป็นเฮมาไทยนะคะ อ่าอันนี้เป็น อ่าแร่สายแร่ใช้เฮมาไทยค่ะ มาแพงนะคะเฮมาไทยก็มาแพงเป็นตัวขั้นนะคะแต่ถ้าเราไปขั้นตัวชุบอ่ะ เส้นนี้ต้องขาย สองพันห้าร้อย ลูกค้าอันนี้ก็ทำแบบประหยัดให้ลูกค้านะอืม อันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะลูกค้า ปกติรุ่นนี้จะขายอยู่พันแปดนะสองพันห้าอันนี้ให้พันสี่ห้าสิบอ่าต่อไปเผื่อใครจะชอบรุ่น รุ่นแบบ เม็ดข้าวสารอะไรเงี้ยอ่านี่ อันนี้พันสี่นะลูกค้าอันนี้สวยเป็นอันนี้เป็นทัวมารีนหมดเลยนะคะขั้นเฮมาไทยนะคะแล้วก็ใช้ยี่สิบสี่เคนะห้าไมล์อันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะอ่าอ่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะอ่าพันสี่ห้าสิบ อันนี้อันนี้เป็นเม็ด เม็ด เม็ดข้าวสารเนาะอ่ะเม็ดข้าวสารก็พันสี่ห้าสิบอ่าอันนี้ปกติรุ่นนี้สองพันห้านะลูกค้าอันนี้เอามาลดราคาอยู่ที่พันสี่ห้าสิบ อ่าลูกค้านี่ นี่ นะคะอันนี้เป็นทัวมารีนนะ ใครใส่ทัวมารีนเอ่อชีวิตครอบครัวมีความสุขกับลูกค้ามีความสุขนะคะชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็ ช่วยเรื่องความรักความสัมพันธรักนะคะอ่าให้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะงานทัวมารีนงานทับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม นี่เน้นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเอ่ออันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะลูกค้าโกเมนค่ะโกเมนโกเมนโกเมนทัวมารีนนะคะอันนี้พี่ปาขั้นโกเมนทัวมารีนแล้วก็เฮมาไทยเฮมาไทยขับพิษออกจากตัวคันคุณใสนะอ่าขับพิษออกจากตัวกันกันกันคุณใสนะคะนี่พันสี่ห้าสิบนะลูกค้า อันนี้พันสี่ห้าสิบนะต่อไปอันนี้งานพี่ปาทำงานแบบ อ่าเรียบร้อยขึ้นอันนี้ใช้ใช้ ใช้เชือกของ เกาหลีนะคะอ่ะลูกค้าดูเดดี้ใช้ตะขอเลขแปดนะคะ อ่ะอันนี้ อันนี้ทับทิมแท้นะคะรุ่นนี้พันสี่ห้าสิบค่ะลูกค้า อ่าเป็นทับทิมทับทิมกับ เดี๋ยวนี้ขายแพงไม่ได้ค่ะขายจะขายแพงก็ได้ก็แล้วแต่ก็จะขายราคานี้เพราะว่าอ่ะพี่ปางานพี่ปาร้อยเองเนาะงานพี่ปาร้อยเองแล้วก็เอ่อทับทิมแท้นะคะอันนี้เรือนนี้ไม่ชุบเพิ่มนะคะใช้จุกพี่ปลานะคะแล้วก็อันนี้งานงานโอเคค่ะอันนี้จับแล้วไม่ดำนะพี่ปลาเทสมาเรียบร้อยแล้วเขาชุบ สิบแปด เค นะคะแต่ไม่ได้ไปชุบเพิ่มนะคะรุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะงานสวยมากนะคะลูกค้าจะใส่ติดตัวจะใส่นอนอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะใส่ครั้งครั้งก็ได้นะคะอืมงานสวยมากอ่ะให้ดูนะคะงานสวย เอองานสวยค่ะลูกค้าใช้โทมารีนนะโทมารีนกับโกเมนนะคะอ่ะโทมารีนกับโกเมนอ่ะต่อไปลูกค้า อันนี้เป็น หยกน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ความยาวนะประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะลูกค้าอันนี้เป็นหยกน้ำผึ้งลูกค้าจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะจะจะแขวนพระก็ได้เพราะตรงนี้จะใช้ตะขอ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์ นะคะอ่ะ ตะขอ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์นะคะอืม อันนี้งานพี่ปาก็นั่งทำนั่งเล่นนั่งพิจารณาตัวเองนั่งคิดอะไรไปเรื่อยก็นั่งร้อยไปเพลินเพลินเพลินร้อยเพลินนะคะเพื่อที่จะ มาขายมาอัปเดตให้ลูกค้าเอาต่อไปอันนี้จี้ชิ้นนี้ แปดพันห้าร้อย นะลูกค้าเอาปกติขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะคะ ทีนี้ลดราคาเหลือ แปดพันห้าร้อย แถมสร้อยให้สร้อยพี่ปาใช้ อ่าใช้อันนี้พี่ปาจุกพี่ปลาแล้วก็เอามา adapt นะคะ adapt เป็นจุกพี่ปลาแล้วก็อันนี้เป็น อ่า pink pink tourmaline นะคะชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะรุ่นนี้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะ แปดพันห้าร้อย ค่ะมีชุดเดียวนะคะเอ่อพี่ปาไม่ได้ทำเพิ่มถ้าไปทำเพิ่มสมมุติว่าไปล้อมไปล้อมทับทิมพม่าอาจจะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะคะแต่นี่เป็นล้อม ซี แซด คิว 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 โซบิก คิว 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 อะไรนะ <laughs> เรียกยากมากเลยนะแม่ค้าขายพลอยมาเรียกเพชรนี่เรียกยาก คิว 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 เพชร เพชร cubic zirconia เป็น ซี แซด นะคะรัสเซียสวิตแล้วแต่นะคะอันนี้งานสวยนะคะลูกค้าอันนี้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะอ่าปกติเฉพาะจี้ก็ เก้าพันห้าร้อย นี่พี่ปาทำโปรโมชั่นให้เพื่อที่จะขายของให้ได้ลูกค้าก็ได้ค่าของแถมแบบจุกๆเฉพาะสร้อยก็ สองพันห้าร้อย แล้วลูกค้าแต่ไม่ลดนะคะก็คือให้ไปพร้อมกันแล้วพี่ปาก็ adapt ตะขอนะ adapt ตะขอทำเองพัฒนาเองอะไรเองเออเองนะคะอ่ะต่อไปอันนี้ลูกค้าค่ะอันนี้อันนี้เราใช้แบบคล้องอย่างนี้เวลาเราจะใส่ใส่พระอันนี้มันสะดวก ตะขอนี้สะดวก เราใส่เข้าไปเนี่ย แล้วเราก็ ใส่จี้ใส่จี้ได้เลยนะ อ่ะใส่จี้ได้เลยอ่ะสมมติใส่จี้นี้ นะคะ มีหลายแบบพี่ปลาทำงานอ่ะ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่อ่ะอ่ะเราใส่เข้าไปอ่ะแล้วเราก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะลูกค้านะ เส้นนี้พันสี่ห้าสิบ นะคะใช้ เม็ดใหญ่นะคะความยาวประมาณสิบเก้ายี่สิบก็อันนี้ลูกค้าเอาไปแขวนพระแขวนสร้อยแขวนอะไรก็เรื่องของลูกค้านะเป็นทัวมารีนนะลูกค้านะพันสี่ห้าสิบอ่ะทำให้อย่างดีละ ทำให้อย่างดีแล้วพี่ปางานอะไรเงี้ยพี่ปาจะแก้ไขดัดแปลงไปเรื่อยๆอ่ะเออไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆได้ได้หน้าแล้วลืมลืมหลังได้หน้าลืมหลัง <laughs> นะไปเรื่อยๆอ่ะทำงานไปเรื่อยๆนะคะอ่ะพันสี่ห้าสิบนะลูกค้านะอ่ะต่อไปต่อไปอ่ะหยกขาวนี่พี่ปาเปลี่ยนแปลงแล้วนะลูกค้าอ่ะ ชุดเนี้ยพี่ปาขายอยู่พันแปดห้าสิบนะลูกค้านะอ่ะพี่ปาก็ตัวนี้ปกติมันจะมีนี้ <coughs> โผล่ออกมานะพี่ปาก็ตัดทิ้งนะคะแล้วก็เราก็ใช้เป็นเป็นอย่างนี้นะอ่ะ เขาก็จะจะจะขึ้นลงได้นี่อ่ะสมมติเราจะปลดออกใช่ไหม อ่ะ ปลดออกเราก็ปลดออกได้นะคะนี่ นะ อ่ะอันนี้นะพี่ปาก็ทำแบบนี้นะ เอ่ออันนี้อยู่ที่ เฉพาะสร้อยคอก็อยู่ที่พันสองห้าสิบ จี้ก็พันสี่ห้าสิบลูกค้าจะซื้อจี้อย่างเดียวก็ได้จะซื้อสร้อยคออย่างเดียวก็ได้สร้อยคอพันสองห้าสิบจี้พันสี่ห้าสิบแต่ชุดนี้พี่ปา ขายราคาเดิมอยู่นะให้พันแปดห้าสิบนะพันแปดห้าสิบ เอ่อมันจะมีแล้วแต่ลูกค้าจะให้ร้อยแบบไหนแบบโชคหรือแบบแบบนี้คือได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะอันนี้พี่ปาก็ทดลองงานหลุดไม่หลุดกัดกาวจุ๊บจับเป็นงานเงินแท้นะลูกค้าเงินแท้นะ เงินแท้ทับทิมแท้นะทับทิมพี่ปลาที่เก็บมาเป็นสิบปีแล้วทับทิมเราไม่ใช่อยู่ดีๆทับทิมจะงอกขึ้นมาได้นะมันมันมันต้องสั่งเป็นทีหนึ่งสองสามแสนเอางานมาเก็บอ่ะ เออแล้วก็
เหลือสิบเจ็ด
แล้วแล้วก็เก็บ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 ไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็พอเรามีงานเราก็มาใส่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 ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นงานเงินแท้แต่ตรงนี้ไม่ใช่เงินนะคะเงินเฉพาะ ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะอ่ะลูกค้าเฉพาะอันนี้ก็สี่พันห้า อ่ะอันนี้เป็นคอเงินแท้รุ่นนี้ให้ที่ห้าพันห้านะลูกค้าห้าพันห้าเพราะเป็นงานเงินแท้เป็นทับทิมแท้เงินแท้ทับทิมแท้นะคะ เงินแท้ทับทิมแท้แล้วก็แถมต่างหูทับทิมให้คู่หนึ่งนะคะในราคาห้าพันห้านะจ๊ะอันนี้เป็นอันนี้เฉพาะอันนี้นะ ไม่ใช่เงินแต่เงินอยู่ที่อันนี้นะคะอันนี้ใส่สวยมากนะคะ ได้ห้าพันห้านะลูกค้าเงินแท้นะคะสร้อยเงินแท้สร้อยคอเงินแท้นะคะห้าพันห้าอืม
ลูกจ๋า
อ่ะ แล้วก็พี่ปาจะรีวิวงานไหนนะเมื่อกี้แวบๆอ่ะ อ่ะลูกค้าสร้อยโกเมนนะคะ ชุบหนึ่งไม้นะคะอ่ะ โกเมนชุบหนึ่งไม้นะคะรุ่นนี้พันสี่ร้อยห้าสิบบาท โกเมนชุบหนึ่งไม้นะคะลูกค้าพันสี่ร้อยห้าสิบบาทโกเมนสวยมากโกเมนประมาณสามกะรัตได้ลูกค้าต่อเม็ดอะคุ้มนะ แต่ละเม็ดอะสามกะรัตลูกค้าเอาไป ไปแยกได้เนี่ยสามกะรัตค่ะอ่ะพันสี่ห้าสิบชุบหนึ่งไม้นะคะลูกค้าชุบหนึ่งไม้นะคะใส่เสร็จล้างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไปเก็บนะคะอันนี้งานโกเมนชุบหนึ่งไม้นะคะอืมพันสี่ห้าสิบ ต่อไปเป็นงานเงินแท้นะงานเงินแท้ อันนี้สวยดิงานเงินแท้สร้อยคอก็เงินแท้อันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเงินแท้ แปดร้อยห้าสิบบาทนะ จี้จี้ก็เงินแท้เฉพาะจี้อย่างเดียวเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบจี้พร้อม อ่ะพี่ปัก ลดให้ชุดนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบพอแล้วค่ะพี่ปักขาดทุนนะอ่าอันนี้เป็นงานเงินแท้นะสิบ สิบหกนิ้วงานเงินแท้นะคะเอ่อ จุกจุกก็เงินแท้สร้อยคอก็เงินแท้คิดหกร้อยห้าสิบบาทปกติแปดร้อยห้าสิบนะจ๊ะ หกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาทนะเป็นงานเงินแท้อืม อันนี้ทับทิมแท้นะลูกค้ารุ่นนี้พันสองห้าสิบนะ รุ่นนี้พันสองห้าสิบนะคะทับทิมแท้แต่เรือนไม่ใช่เรือนเงินนะลูกค้าแต่ขายทับทิมทับทิมขายทับทิมอยู่ที่พันสองห้าสิบแถมสร้อยให้ด้วยแล้วก็แถมเนี่ยจุกพี่ปลางานสวยค่ะลูกค้าใส่ได้ค่ะ เป็นงานสแตนเลส นะคะอันนี้สแตนเลสอันนี้จุกนี้ที่แบบอันนี้ก็จับไม่ดำนะลูกค้าวางไว้ก็ไม่ดำก็งานงานโอเคนะงานสวยนะ งานสวยงานโอเคเลยนะคะ งานสวยงานโอเค งานใช้ได้ นะคะ อ่ะต่อไป อันนี้มุกแท้นะคะ มุกแท้เส้นนี้พี่ปาขายอยู่ พันสองห้าสิบมีต่างหูให้นะ อ่ะ พันสองห้าสิบมีต่างหูให้ลดพิเศษให้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบชุดนี้ ความยาวประมาณยี่สิบนิ้วนะ อ่ะเก้าร้อยห้าสิบ นะคะอ่ะชุดนี้นะเก้าร้อยห้าสิบ ลูกค้าแคปให้ด้วยแล้วก็ใส่ราคาด้วยใช้ใช้อย่างดีนะตะขออย่างดี อันนี้พี่ปาลดให้นะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทอ่ะ ต่อไปอ่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้สั้นนะคะลูกค้าแล้วก็มีแถมต่างหูนะคะรุ่นนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าใช้มุก สวยอ่ะนี่นะเก้าร้อยห้าสิบบาท เก้าร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นงานมุกนะเก้าร้อยห้าสิบบาทอืม อันนี้สวยมากเป็นเม็ดข้าวโพดนะลูกค้าปกติรุ่นนี้ต้องขาย สองพันห้าร้อย ถึงจะมีกำไรทีนี้พี่ปาเห็นมุกก็สวยดีนะแล้วก็มาทำแล้วก็มาลดให้ลูกค้าอันนี้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะมีชุดเดียวนะลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีชุดเดียวนะอ่ะอันนี้สวมหัวได้เลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีชุดเดียวนะอืม อันนี้งานฝีมือพี่ปาอ่ะชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะลูกค้าอ่ะแถมต่างหูนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ยาวเลยลูกค้าสวย พันสอง พันสองร้อยห้าสิบ อ่าอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้มาลดให้จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะขาย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้นะแต่ขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พร้อมต่างหู อ่ะ รุ่นนี้รุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบบาท เม็ดข้าวโพดนะอันนี้เม็ดข้าวโพดนะไม่ใช่ลูกบอลลูกบอลจะกลมเม็ดข้าวโพดจะ จะเหมือนเม็ดข้าวโพดนะอ่ะอันนี้สวยมากอันนี้ก็แถมต่างหูนะ อันนี้พันสี่ห้าสิบค่ะลูกค้าเอามาลดราคา สองพันห้าเหลือพันสี่ห้าสิบ สองพันห้าเหลือพันสี่ห้าสิบอ่ะต่างหูก็จะประมาณนี้นะอ่า ต่างหูประมาณนี้นะแถมให้ก็พันสี่ห้าสิบนะจากสองพันห้า
ปีนี้ตั้งเป้าว่าจะทำอะไรนะ ครูไม่ ครูไม่ได้อะไร
อ่าอันนี้สองเส้นนะคะพันสองห้าสิบพร้อมต่างหูนะ
ความลับ
สองเส้นนะ
อยู่เป็นความลับเดี๋ยววันนี้ ออนไลน์ไว้ด้วยนะพ่อจะถ่ายรูป
อันนี้ลดราคานะคะพันสองห้าสิบสองชั้นตอนนี้สิบสี่สิบห้าใครข้อคอเล็กๆรัดคอนะลูกค้าอันรุ่นนี้รุ่นรุ่นรัดคอนะเออรุ่นรัดคอนะเออรุ่นรัดคอนะ
ป้ายเอาเปล่า
อ่าอันนี้พันสองห้าสิบนะคะ
เอาใส่ดินสอ
อันนี้พี่ปา งานใหม่นะที่พี่ปาร้อยแล้วก็ ปกติจะมีลูกค้าอเมริกามาเหมานะคะ
มึงไปสอบมึงก็ไม่ต้องใช้มึงสอบมึงใส่
<laughs> นะยินดีนะลูกค้าอเมริกามาเหมาให้หน่อยไปแจก เอ่อคนรวยๆนะลูกค้าอเมริกานะอ่า เอ่อคนไทยนะอยู่อเมริกาพี่เขาจะ แบบมาเหมาตลอดเลยจะมาอุดหนุนทุกปีเลยค่ะ ปีละครั้งสองครั้งแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์นะคะแล้วแต่โชคลาภอะไรเงี้ยอันนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะงานสวยนะคะเป็นแท่ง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 งานสวยมาก
แล้ว สอบเสร็จก็โอ้โห
เก้าร้อยห้าสิบ
ทำไมมึงไม่หาความรู้
อันนี้งานงานมีทุกทุกชิ้นนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถที่จะอ่า
ระเบียบวิธีการ
อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้พร้อมต่างหูนะคะ
เดี๋ยวกูไม่ไปทำนี่ไง
สามพันห้าค่ะ สามพันห้านะลูกค้าสวย
เก็บความลูกสาวไม่ใช่
นี่มีสีทองกับสีขาวนะรุ่นนี้สามพันห้านะคะ
สอบ
ไม่ได้ใช้ตะโขนู้นนะถ้าตะโขนู้นจะแพงกว่าใช้ตะโขรุ่นนี้นะคะ
เรียนสอบเลย
อืม ใช้ตะโขรุ่นนี้สามพันห้า พร้อมต่างหูนะคะลูกค้าค่ะ
ทำไม
อ่ะพร้อมต่างหูสามพันห้านะคะ
ถามครูในที่ว่าครูในหนูขอหยุด สองวันได้ไหม
อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้จะเม็ดเล็กกว่านะคะเม็ดเล็กจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย พร้อมต่างหู เม็ดใหญ่จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เดี๋ยวนี้เม็ดใหญ่ไม่มีแล้วนะคะลูกค้าสั่งงานมาก็ได้แต่เม็ดเล็ก สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ค่ะพร้อมต่างหูนะ อ่าแต่ลูกค้าจะได้บารอกบารอกรุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย นะลูกค้า บารอกรุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ
วันนี้วันดี
บารอกรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะ อืม อ่าบารอกรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย งานสวยมากลูกค้าเนี้ย เฉพาะจี้ก็ปาไปแปดร้อยห้าสิบละ เดี๋ยวนะ อันนี้ทำงานแนวใหม่นะ อันนี้ทำงานแนวไหนนะแนวใหม่นะแนวใหม่แนว อ่ะ อันนี้ อันนี้พี่ปาต้องขายอยู่ที่พันแปดห้าสิบอันนี้ลดเหลือพันสี่ห้าสิบรุ่นนี้ก็ขายกันหกเจ็ดแปดร้อยเลยนะอันนี้ให้พันสี่ห้าสิบนะรุ่นนี้ คออย่างเดียวพันสองห้าสิบนะคะ อ๋อคออย่างเดียวเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็จี้แปดร้อยห้าสิบ ลูกค้าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบรุ่นนี้ให้พันสี่ห้าสิบนะคะมีมีชุดเดียวแล้วไม่มีถ้าถ้าถ้าตัวนี้ถ้าสั่งมาราคามันจะอัพขึ้นอ่ะเออมันอัพขึ้นเพราะที่ราคาลดอะไม่มีแล้วก็จะมีราคาที่อัพขึ้น เอ่อราคาที่อัพขึ้น อ่า นะคะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบอันนี้เก้าร้อยห้าสิบชุดนี้พันสี่ห้าสิบนะคะอ่ะ อ่ะต่อไปอ่ะมีมีพี่ปริวัติบอกว่า เอ่อคุณปลาผมอยากได้ชิ้นนี้อ่ะ แต่ผมขอหลังสงกรานต์นะ ผมขอหลังสงกรานต์แต่ถ้ามีลูกค้าเจ้าไหนที่สนใจก็ไม่มีปัญหารับไปได้เลยจี้อย่างเดียว แปดพันห้าร้อย จี้พร้อมคอ เก้าพันห้าร้อย มีมีมีต่างหูโดนัทให้โดนัทถ้าเกิดเราไม่ใส่บอกพี่ปลาทำเป็นจี้ให้อะไรเงี้ยพี่ปลาก็จะทำให้เพราะมันเป็นของแถมของลูกค้านะอืมมันเป็นของแถมของลูกค้าที่ลูกค้าจะต้องได้นะเออ ลูกค้าอันนี้เป็นมุกเกรดสวยนะคะอันนี้มาแพงงานมาแพงรุ่นนี้พันสองห้าสิบพร้อมต่างหูนะ อันนี้เกรดสวยสิบมิลนะลูกค้าอันนี้เกรดสวยสิบมิลพันสองห้าสิบนะคะ อ่าลูกค้าจะเอาไซส์ไหนก็ได้ให้ราคาเท่ากันนะคะ พันสองห้าสิบอันนี้เล็กกว่านิดนึงแต่ยาวกว่าพันสองห้าสิบนะคะ อ่ะเส้นนี้พันสี่ห้าสิบ อ่ะ เอาให้เท่ากันพันสองห้าสิบลูกค้าจะเลือกเส้นไหนให้เท่ากันนะคะพันสองห้าสิบพร้อมต่างหู นี่ นะอันนี้มุกเกรดสวยนะคะมุกรุ่นนี้จะมาแพงนะ อ่ะมุกรุ่นนี้มาแพง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่ะมุกรุ่นนี้จะมาแพงนะลูกค้า มาแพงนะคะอืม อันนี้ งานมุก นะคะอืม โอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจงานพี่ปลา อ๋อ แล้วก็มีหางช้างนะ หางช้าง เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ คนหางช้างแอฟริกา แล้วก็ เอ่อ มี เป็นทางม้าลายนะลูกค้า ทางม้าลาย ขาวดำนะคะ ขาวดำ อันนี้เป็น อันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ งานเงินแท้นะคะ ลูกค้า เก้าร้อยห้าสิบ งานเงินแท้ อ่า เก้าร้อยห้าสิบ งานเงินแท้ อ่ะ รุ่นนี้ลงยาแต่ลงยาไม่สวยมาก ปกติพี่ปาขายอยู่พันสองพันสี่ อันนี้ลดให้เก้าร้อยห้าสิบนะ อืม มีสองชิ้นนะคะ เขา เขาลงยาให้เรียบร้อยแล้ว เก้าร้อยห้าสิบบาท อันนี้เอามาลดให้นะ อืม นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ท่านไหนสนใจงานพี่ปลา ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะ ดาดาริชีนะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ บางคนบอกขอเบอร์โทร ลูกค้าอยากให้พี่ปาโทรไป ลูกค้าใส่เบอร์โทรใต้นะ เดี๋ยวพี่ปาไปลบให้ ใส่เบอร์โทร ใครที่ติดต่อพี่ปาไม่ได้อะ ให้ใส่เบอร์โทร ไว้แล้วพี่ปาจะโทรหา เพราะพี่กลัวกลัวมิจฉาชีพ แล้วเดี๋ยวพี่ปาจะลบให้นะ จะลบให้ เพราะไม่ลบไม่ได้ กลัวมิจฉาชีพอย่างเดียว อืม กลัวความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ลูกค้านะ อ่า มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปาก็จะบอกลูกค้า ลูกค้าไอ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 ที่เราโอนโอนนะอย่าใส่เงินเยอะ ไอที่ใส่เงินเยอะอะ เราไปเก็บไว้อีกบัญชีหนึ่งที่ไม่สามารถลิงก์ได้อะ เออ นะ แล้วค่อยโยก ค่อยไปกดแล้วก็โยกมา เวลาเราจะใช้ อืม ไอไอที่ที่เราจะโอนอะ ไม่ต้องใส่เยอะ อาจจะไม่เกินหมื่น ใส่ไปสักเกินหมื่น ถ้าเราโดน โดนมิจฉาชีพเราก็ไม่ต้องจ่ายเยอะ เข้าใจไหม แต่ แต่อย่าไป โอนให้เขานะลูกค้า อืม เขาพูดอะไรนั่นอะไรก็ไม่ต้องสนใจค่ะ วางสายอย่างเดียวนะ วางสายอย่างเดียว อย่าไปโอนเงินให้ใคร ถ้า ถ้ามัน มันรู้สึกไม่ปลอดภัยนะ เออ ให้พิจารณารู้สึกไม่ปลอดภัยนะ เวลาจะโอนให้ใครก็ไปปรึกษาคนที่ไว้ใจอ่ะ อืม ว่าอย่างนั้นทำธุรกรรมอย่างนี้อะไรเงี้ย เออ ได้ไหม ก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วง เพราะว่ามีแต่ท่านสวนะ อืม ท่านสวทั้งหลาย คือพี่ปาอยู่กับสวมา มา มานานแล้ว พี่ปาจะเข้าใจ เข้าใจแล้ว ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลง เราต้องเปิดใจเพื่อที่จะเล่นไลน์นะคะ เปิด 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 เปิดใจแล้วก็เล่นไลน์อะไรเงี้ย เล่นไลน์ เล่นนู่นนี่นั่น อืม เปิดใจนะ เปิดใจแล้วก็เราก็ เปิดใจแล้วก็เราเราก็ประมาณว่า อืม ทำแบบว่า ให้ ให้ให้แน่ใจอ่ะ ให้แน่ใจบางทีปลอมเสียงปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นห่วงนะ ปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่แล้วขอให้ลูกค้าทุกท่านปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายนะคะ สวัสดีค่ะ